สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ถั่วหวานผัดกุนเชียง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ใช้ถั่วลันเตาหวาน 200 กรัม เห็ดหูหนูดำ 50 กรัม กุนเชียงทอด 50 กรัม ซอสเห็ดหอม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งกระทะ ใส่น้ำมันหมู 2 ช้อนโต๊ะ เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้พอมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลันเตาหวานลงไป ตามด้วยเห็ดหูหนูดำ ผัดให้พอสุกน้ำมันนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และซอสเห็ด จากนั้นก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กุนเชียงทอดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อให้พอเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จาน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วหวานผัดกุนเชียง สูตรพร้อมวิธีทำอยู่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ